ซุปตาตัวแม่โดนทักบ่อยผอมเกินไปล่าสุดตอบแล้วป่วยหรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งนางเอกตัวแม่ที่รักในการออกกำลังกายและเธอดูแลตัวเองได้ดีสำหรับเจนนี่อัลภาชน์แต่เธอก็ยังมีชาวเน็ตที่ชอบเข้ามาทักเรื่องหุ่นของเธอว่าผอมเกินไปคลั่งผอมหรือเปล่าล่าสุดเจ็ดตุลาคมเจนนี่ได้ออกมาเผยว่าเรารักการดูแลตัวเองชอบดูแลสุขภาพเราแข็งแรงดีผอมหรอพี่เจนเห็นตั้งแต่เด็กผอมปะเรากินทุกอย่างแหละแต่กินอย่างระมัดระวังอาหารนกยังอยู่เจนกินเค้กทุกวันเราชอบกินเค้กกินทั้งกล่องวันละหนึ่งกล่องแต่เราออกกำลังกายทุกวันวิ่งหนึ่งชั่วโมงเวทเทรนนิ่งหนึ่งชั่วโมงเราออกกำลังกายก่อนแล้วค่อยทานเค้ก เจนเป็นคนมีกระดูกยกแขนขึ้นมานิดนึงกระดูกก็ขึ้นแล้วแต่ตัวจริงไม่ได้ผอมเหมือนในรูปเราเลือกใช้ชีวิตของเราใช้ชีวิตให้ดีวันนี้เจนรู้ว่าทำอะไรเจนอุ้มลูกทุกวันยังอุ้มไหวเรายืนยันว่าสารอาหารครบถ้วนสุขภาพโอเคไม่ป่วย